สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ วันนี้วันที่1กุมภาพันธ์ 2569 นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางนะครับแนวทางในงวดล่าสุดเนาะเสียดายนะครับพี่ๆที่ ในตัวเจาะเนี่ยผมไม่ได้ให้72เนาะแต่ว่าท่านใดจะวินตารางเนี่ยแตก3ตัวนะครับในงวดล่าสุดเนาะ ผลที่ออกนะครับ 97202 เนาะของเราเน้นไปที่ 3 นะครับพี่ๆไม่มานะครับ 3 ไม่มาเนาะ แต่ว่าท่านใดเนี่ยเอา 7 ไปวิ่งไปรูดเนี่ยเข้าไปที่ 72 นะครับเข้าไปที่ 72 นะครับมาแค่เลขเด่นรองเนาะส่วนถ้าได้จับวินตารางนะครับแตก 3 ตัวนะครับ 972 เนาะอันนี้สายจับวินนะครับ ก็ของผมก็เม็ดเดียวเนาะพี่ๆเนาะผมชอบส่วนตัวใน 21 เนาะในวันล่าสุดเข้ามา 02 นะครับ รัฐบาลไทยเนาะ ส่วนในงวด วันที่ 1เนาะ นะครับก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแล้วค่อยติดตามนะครับ ในวันที่1นะครับให้ไปที่2 1 5 0 6แล้วก็3นะครับ ส่วนในเลขเด่นงวดนี้ผมยังให้ไปที่เลข2นะครับพี่ๆให้2กับ5เนาะ รัฐบาลไทยนะครับ2กับ5มาดูตัวประกบคู่นะครับ2 1 2 3 2 6 5 0 5 1 5 6นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับให้ไปที่2 1 2 3 2 3แล้วก็5 6นะครับ2 1 2 3 5 6ชุด3ตัวนะครับให้ไปที่2 5 6แล้วก็521นะครับ2 5 6 5 2 1ชุด3ตัวผมชอบ521เนาะพี่ๆเนาะ สายวิ่งสายลูดนะครับ รัฐบาลไทยงวดนี้ผมยังให้ไปที่เลข2เนาะในล่าสุดนั้น2มาบนล่าง ในงวดนี้ก็ยังเด่นที่เลข2นะครับท่านไหนชื่นชอบแล้วค่อยติดตามนะครับพี่ๆเนาะสำหรับรัฐบาลไทย นะครับตามนี้เลยนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสวัสดีครับ